ลักพาตัวไป
เธอก็เลยสงสัยว่าคนเดียวกัน
แล้วก็ไปสงสัย
ใช
นี่แหละ
ใช่
่
ลักพาตัวไป
เขามีคำนะคะขึ้นโปสเตอร์ไว้เลยว่าไม่มีใครเชื่อเธอกับความสงสัยของเธอว่าฆาตกรน่าจะเป็นคนเดียวกับที่เคยลักพาตัวไป
แล้วเขาก็ยัดเยียดความบ้าให้กับเธอ
ใช่แล้วนะคะนี่มันมีความกดดันจากความเชื่อของคนรอบข้าง
หาว่าเธอบ้านะครับ ครับ
อือฮึ
นะคะมาประกอบกับหนังที่มันตื่นเต้นอยู่แล้วว่ามีเวลาเขาใช้ชื่อไทยว่าอะไรนะคะ
ขีดระทึกเส้นตาย
ครับ
นั่นแหละค่ะเพราะว่าเธอจะช่วยชีวิตน้องสาวได้ไหม
อือฮึ อือฮึ
และความคิดของเธอว่าฆาตกรเป็นคนเดียวกันกับที่เคยลักพาตัวเธอไปนั้น
ครับ อืม
จะจริงหรือเปล่า
ใช่หรือไม่
ครับแล้วก็เขาบอกว่ามีเกล็ดด้วยนะ
อือฮึ
บอกว่าตัวนางเอกของเราอแมนดา ไซเฟรดเนี่ยพอเห็นบทภาพยนตร์เรื่องนี้บอกรับเลย
อืม
อืม
เพราะเธอบอกว่าเรื่องนี้เธอต้องเล่นเป็นผู้หญิงที่แกร่งมาก
ค่ะ
แล้วต้องวิ่งในระยะไกลๆ
อือฮึ
เธอเลยต้องไปฟิตหุ่นไปแบบ
เดี๋ยวเดี๋ยวนี่ฉันว่าอินไทม์นี่คือวิ่งสุดยอดแล้วเธอใส่ส้นสูงมากเลย
เอ
อ่า
นะเก่งเก่งม
อๆๆ
คือเรื่องนี้เธอต้องไล่ล่าฆาตกรไง
ากๆโอ้
อะฮะ
เธอต้องไปตามหาความจริง
ครับ
นะครับแล้วคิดดูไปไล่ล่าใครไม่ไล่ล่าไล่ล่าฆาตกร
ได้ล่าฆาตกรต่อ
อืม
มันก็
เนื่อง
แล้วผู้หญิงตัวเล็กๆที่ต้องไปทำอะไรอย่างนั้นนะครับ
ก็นี่ไงเลยถึงทำให้เธอถูกตั้งข้อสงสัยว่าเธอบ้าหรือเปล่า
ครับแล้วเรื่องนี้นี่ก็
เซ็กซี่ไหมเรื่องนี้เซ็กซี่ไหม
ไม่น่านะดูจากตัวอย่างมิดชิดมากเลย
มีไหม เหรอ เหรอ
<laughs> ไม่ดู
ผมว่างั้นไม่น่าดูแล้ว
ไม่ดูแล้ว
ข้าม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 เลย
ก็ภาพยนตร์เรื่องนี้กำกับโดยเฮเธอร์ดาเลียนะครับแล้วก็นอกจากตัวเธอเองแล้วก็ยังมีนักแสดงมีชื่อเสียงว่าจะเป็นเจนนิเฟอร์คาร์เพนเตอร์หรือ
อืม
ครับผม
ว่าเวสเบลลี่เวสเบลลี่นี่ก็
โอ้ยคุ้นเลย P2
เล่นหลายเรื่องส่วนใหญ่แกก็เล่นหนังออกโรคจิตนิดนึง
ก็ดูตาแกสินะคิ้วแกจะต้องผูกมาอยู่ตรงนี้
นะ หน้าตาดีนะแต่ดูลึกลับ
ดูน่ากลัว
P2 นี่ลึกโรคจิตของแท้
โรคจิตเลยนะคะ
หรือใครที่ชอบหนังหวังรางวัลก็ American Beauty
อือฮึ
Ghost Rider
American Beauty ก็เก็บกด
อืม
นะเก็บกด อยู่
Ghost Rider ก็เป็นปีศาจนะคะ
ครับ
นะครับ
นะคะอ่ะ
นี่ก็คือก่อนนั่นเองนะครับ
มาดูหนังไทยกันบ้างสัปดาห์นี้นะครับมี 2เรื่องให้ได้ชมกันนะครับเรื่องแรก
ครับ ครับ
The She
ฮะ
เรื่องรักระหว่างเธอนั่นเองนะครับก็เป็นหนังอีกเรื่องหนึ่งของพี่ต่ายเพ็ญพัก
ครับ
อู้
โห
นะฮะ
ปีทองเลยปีทอง
กำลังฮอตจริงๆปีทองนะครับ
โอ้โหนะแล้วก่อนหน้านี้อะไรนะ
อืม
It Get Better
ครับ
ไม่ได้ขอให้มารักอื่
ใช
นะฮะแล้วก็
มอุ้ยเตรียมเสื้อมาด้วยว่าจะใส่
ใช่ไหม
ครับ
ชอบ
แล้วก็จริงๆมีอีกหลายๆเรื่องเลยนะ
แล้วเรื่องต้องบอกว่า
คือก่อนหน้านั้นไปอีกเมื่อประมาณปลายปีก่อนนู้น
เออ ก็มีอีก
ที่ Hangover ภาค2
อ่
อ่า
อะไรอย่างเงี้ยนะฮะ
า
ครับ
ก็เยอะนะหนัง
แล้วต้องบอกว่าเรื่องนี้เหมือนเธอ
ใช่
รับบทที่ตรงกันข้ามอีกแล้ว
อือฮึ
กับไม่ได้ขอมา
คราวที่แล้วเป็นกระเทยแปลง
คือ It Get Better
เออ
เพศ
เนี่ย
ใช่
เล่นเป็นกระเทยครับคุณผู้ชมอันนี้มาเล่นเป็นดี้
เรื่องนี้มาเป็นดี้ เออ
อืม
นะครับนะฮะ
แต่มารู้ตัวที่หลัง
เออ
ใช่นะครับเพราะว่าพี่ต่ายเนี่ยรับบทในเรื่องรับบทเป็นบัว
นะครับ
อืม
ครับ
นะครับคุณแม่มีลูกแล้วมีครอบครัวแล้วนะครับแต่ว่า
อ่า
มาพบว่าตัวเองเนี่ยเป็นมะเร็ง
ครับ
ขั้นสุดท้ายแล้วนะคะ
ใช่นะครับก็เลยเหมือนกับแบบว่า อยากจะให้ครอบครัวเนี่ยลองอยู่โดยไม่มีเธอดู
แล้วก็เดินต่อไปได้โดยไม่มีเธอนะ
ครับ
ใช่แล้วระหว่างทางที่เดินต่อไปได้เนี่ย
คะอืม
นั่นน่ะไปค้นพบตัวเอง
อืม
ว่าไม่ใช่ผู้หญิงธรรมดาเสียแล้ว
มีคนรู้ใจ
อืม ไปเจอกับช่างภาพหญิงที่ชื่อว่าจู
อะไรแบบนั้น
อ่า
นนะครับรับบทโดยคุณแอนสิริวัลเบเกอร์
อือฮึ
ใช่ครับ
แล้วก็เลยมีความรักขึ้นมา
มีคนที่เล่
แล้วมีคู่หนึ่ง
นเป็นทอมนี่นะแบบ
อืม
หน้าเหมือนพี่อะไรนะ
พี่อะไร
ที่เป็นดีเจอะ
ใครอ่ะ ดีเจรุ่นไหน
รุ่นเก่าแล้วสิพี่อ้อมสุนิสา
โอ้โ
หน้าเหมือนมาก
อืม
หเหรอ
เลยอะ เหมือนไหมหรือผมคิดเอง
ครับ ยังเห็นไม่ชัดนะครับแล้วมีคู่หนึ่ง
แล้วหล่อมากครับหล่อมาก
อืม
แล้วก็มีคู่หนึ่งใช่ไหมคือ
หล่อมาก ครับ
ดาคอลัมนิสต์นะครับรุ่นใหม่ไฟแรงนะครับ
อือฮึ
ที่ถูกแบล็กเมล์จากแฟนหนุ่ม
อือฮึ
แล้วก็เพื่อที่เธอจะกู้วิกฤตชื่อเสียงของเธอกลับมาเนี่ย
อือฮึ
เธอก็เลยไปทำคอลัมน์หญิงรักหญิงขึ้นมา
ค่ะ
อืม
แล้วโดยไปหลอกใช้
แกล้งทำอืม
B นะ B นี่ก็เป็นทอมเขาเรียกว่าทอมเพลย์บอยอะแต่คือในขณะที่ไปหลอกเขาเนี่ย
ครับ อืม
ถูกหลอกไปหลอกกันไปหลอกกันมาปรากฏว่าไปแพ้ใจ
เออ เออโดนหลอกซะเอง
ให้กับ B
อืม
ก็เลยไปตกหลุมรักกันอีกนะครับนี่ก็คือ
อืม
เออ
เรื่องราวของเดอะชี
ค่ะ
เรื่องรักระหว่างเธอแล้วกำกับโดย
ครับ อือฮึ
คุณสรัญญาน้อยไทยนะครับ
อ่า
ใช่ครับก็เป็นหนัง
โรแมนติกดราม่า
โรแมนติกดราม่าโรแมนติกดราม่า
ครับ อันนี้ต้องตามเรื่องอะไรมานะปีก่อนก็มีหนังออกแนวนี้
อือฮึอ๋ อ
Yes or No
Yes or No เรื่องนั้นเขาบอ
yes or no ใช่ใช่
Yes or No มีภาค2แล้วนะ
กว่าดี อะไรครับ
อ๋อเหรอ
มีภาค 2แล้วนะกำลังอยู่ในโปรเจกต์กำลัง
อืม
launch ผมเพิ่งคุยกับทางทีมงานเข้าไปเมื่อวันก่อนนี้เอง
อืม อันนี้วงใน
วงใน
มาก
คลุกวงในเลย
ยัง
เออ
ไม่มีการเป่าประกาศที่ไหนใดๆทั้งสิ้น
นี่เราเป็นที่
รายการเรารายการแรกอยู่แล้ว
ที่แรก
แรกอืมนะคะ
นะครับ
แล้วก็ นางเอกน้องน้องออมก็มาเล่นเหมือนเดิมแล้วก็มีตัวละครเด่นๆอีกหลายตัวที่จะมาเล่นในเรื่องนี้
ครับ เออ ครับ ใครอยากรู้อะไรมากๆต้อง
เออ
SMS มาถามเลยคุณเก่งจะไปคลุกทันที
อ่า ได้หรือว่าตามใน Facebook เดี๋ยวคือตอนเนี้ยเขายังไม่ให้ผมพูดอ่ะ
คลุกวงในตลอด โอเค
ผม
อ่ะแล้วพูดทำไมอ่ะ
คือเขายังไม่ให้ผมบอกว่าคนที่จะ
อ๋อราย
อ๋อคือ
มาเนี่ยเป็น
ละเอียด
ใครอะไร
ใคร
รายละเอียด
ยังไง
ซึ่งคนที่มาเนี่ยเบอร์ใหญ่เลยเป็นนัก
นะครับ โอเค
ว้าว
แสดงแบบ โอเคเลยอ่ะ
อืม
ครับ
Yes or No ปีก่อนนู้นเราก็ว่าแบบเป็นหนังฟอร์มไม่ได้ใหญ่มากนี่ใช่ไหมแต่ว่าภาค2ที่เขาทำเนี่ยจะค่อนข้างใหญ่ขึ้น
เพราะว่าเขาได้รับการตอบรับที่ดี
โอ้ยแต่เขาได้รับคำชมนะ
อืม
ไปทางบวก
อืม
ใช่
มากๆเลยนะครับไปทางบวกบวก
อะไรนะ
อ่าฮะ
อ่ะหนังไทยอีกเรื่องหนึ่งที่เข้านะคะในสัปดาห์นี้นะคะวันพฤหัสบดีที่ผ่านมาก็คือ
ครับ
ครับ
407 เที่ยวบินผีเราคงจะเจาะลึกกันไปเมื่อสัปดาห์ที่แล้วเนี่ย
ครับ
ใช่ Dark Flight
พอสมควร แล้ว
ครับ
407 นะครับ
ก็
ค่ะ
มาดูในฝ่ายนักแสดงดีกว่า
สั้นๆเรื่องสั้นๆอ่ะเชิญเลยครับ
อืม
นักแสดงมีคุณมาช่านะครับคุณปีเตอร์ไนท์คุณแอปเปิลเสียราชแน่นอนเมื่อกี้ที่เราคุยกันเมื่อสัปดาห์ที่แล้วน้องจอยนะครับคุณนโมทองกำเนิดนี่ก็ลองของมาใช่ไหม
น้องจอย อือหือ
อือฮึ
แล้วก็มีคุณ X ทิติเวชบุญอันนี้อะไรนะ
X ไอ้นี่ไง
นักร้องใช่ไหมที่เคยเป็นนักร้องแล้ว
นักร้อง
อือหือ
ก็
เธอมากับฝน
คุณปลายปรเมศใช่น้อยอ่ำแล้วก็คุณแก้วกล้าวสินเทพดลนะครับ
เก่ามาก ครับ
ค่ะ
เรื่องนี้นะฮะพูดถึงเที่ยวบินซึ่งไม่ได้เป็นเที่ยวบินธรรมดา
อืม
ครับ
นะครับก็ผู้กำกับเนี่ยเขาได้พล็อตเรื่องมาจากแบบว่าเหมือนกับแบบ อะไหล่บางชิ้นเนี่ย
อืม
ที่เป็นมือสอง
ที่เป็นมือสองเนี่ย
เออ
มันไม่ได้มาแค่อะไหล่มันมีอย่างอื่นตามมาด้วย
ใช่
มันเกาะมาด้วย
เออเกาะมา
สนิมอะไรอย่างเงี้ยนะ
ไม่ใช่ครับผีครับพี่
เอาไม่ใช่เหรอเอาผีเหรอ
เออ
นะครับแล้วก็ความพิเศษของภาพยนตร์เรื่องนี้ครับคุณผู้ชมครับภาพยนตร์เรื่องนี้เนี่ยเป็นหนัง3มิติสมบูรณ์
นะครับ
อืม
แบบเรื่องแรกของเมืองไทยเพราะว่าทุกขั้นตอนในการถ่ายทำใช้กล้องในระบบ3มิติทั้งหมดเลย
ครับ ครับ
อืมทวนความจำกันนิดนึงนะคะว่า
นะครับซึ่ง นะฮะ
ตากล้องเองก็ไม่ใช่ตากล้องเมืองไทย
ใช่ครับ
นะคะเราต้อง import เข้ามา
จาก Sex and Zen
จาก เออ
ครับ
จริง
นะคะ
ใช่ครับ
อือหือ
ๆแล้วก็ฟังการถ่ายทำแล้วค่อนข้างยากนะครับ
กล้องหนัก70กิโลครับคุณผู้ชมครับ
อืม ครับ
อืม
ยากไหมอะ
ใช่
ใช่เท่ากับเราสองคนรวมกันเลยเนาะ
รวมไปถึง โอ้โหเบามากรวมไปถึงนะครับเครื่องบิน
พูดไม่ออกเลย อุ้ย
อ่ะ
จะรับมุกก็เดี๋ยวก็หาว่า
เอาล่ะเอาล่ะ
จะไม่รับมุกก็เดี๋ยวรู้หมดว่าเราอ้วน
แม้กระทั่งเครื่องบิน
ไม่ต้องแคปเยอะโอ้ยตอนนี้
ไอ้
อืม
อ้วนแล้วพอแล้วโอ้
เออเดี๋ยวหมดเวลาอีก
ไม่ต้องแคปเยอะ
อ่า
ไป
เขา
อ่าอ่า
ไปไป
บอกว่าเครื่องบินเนี่ยก็ต้องสร้างขึ้นมาใหม่
ใช่ครับ
อืม
เพราะว่าเครื่องบินจริงๆเนี่ยเขาบอกว่าสเปซค่อนข้างจะเล็กมากนะครับ
อืมเพราะมันต้องถอดได้ทุกชิ้นเพื่อที่กล้องจะไปตั้งได้นะคะ
ใช่ ฟังฟังคุณผู้กำกับคุณอิสรา
คุณทอมอิสรานา
นาดีอ่ะ
นาดีเออ
ฟังแล้วรู้สึกโอ้โหยากแทนเลย
ค่ะอ่ะ
นะครับนี่ก็คือ407เที่ยวบินผีนะครับ
เรื่องสุดท้าย
เรื่องต่อไปเลย
ด็อกเตอร์
ซุส
ซุส The Lorax
จริงๆต้องบอกว่าซุสนะ
The Lorax
อืม
ดรซุสเดอะโลรักซ์
ก็ซุสเนี่ย
ใช่ครับ
ครับ
อืม
ก็เป็นหนังแอนิเมชัน
ครับ
ค่ะ
เรื่องที่2ของ Universal
อือหือ
ครับ
นะครับก่อนหน้านี้ทำ Despicable Me
กับฮอป
ค่ะ
โด่งดังมาก
ครับ
อือหือ
โด่งดังมาก
ไปดูมาแล้ว
เอ้ยแต่ว่าดิฉันจำว่าดรซุสเนี่ยเคยมีมาตอนหนึ่งแล้วเฮียอฮูไง
มีมา Here a Who's
ใช่ที่ให้จิมแคร์รีให้เสียงช้างอ่ะตัวช้างอ่ะเออจำได้
หัวที่อยู่ เอ เอ ครับ แต่เรื่องนี้เนี่ยคนที่ให้เสียงคือ Sex Efron Sex
แซก
แซคแอ
Efron
เห็นไหมเห็นไหม
ฟรอน
<laughs> จนได้เห็นไหมอืม
<laughs> ชอบสลับสลับ Zac Efron นะครับแล้วก็
แซกแอฟรอน
Taylor
เทเลอร์ส
Taylor
Swift
วิฟ
Swift นะฮะก็สำหรับ
ครับ เป็นไงเรื่องราวเป็นยังไงบ้างครับ
อุ้ยอุ้ย อีกคนนึงเด่นเลยและเป็นตัวนำของเรื่องคือแดนนี่เดวิโต
ครับ
ครับ
นะคะมาให้เสียงในเรื่องนี้
เป็น
คุณ
แล้วบอก
Lorax นั่นเอง
ปู่เลยใช่
Lorax นี่เป็นหนังที่ทำเงินแบบชนิดที่เรียกว่าพลิกความคาดหมายบน box office เลยนะอืม
ใช่ครับใช่ครับแล้วก็ ต้องบอกว่าเป็นภาพยนตร์แอนิเมชันซึ่งเหมือนกับแบบมีกลิ่นไอแบบ ในแบบฉบับของเขาอ่ะใครที่ชอบDespicable Me เนี่ยมันมีกลิ่นมันมี
ครับ
ความโค้งของภาพมันมี
ตกลงนี่มันสี่มิติใช่ไหมมีกลิ่นด้วยเนี่ย
อืม
ไม่ใช่
เอาไม่ใช่ไหมอืม
มันมีบรรยากาศแบบนั้น
อ่า
ครับ
นะฮะก็ทำใน
อ่าอ่า
แล้วก็
รูปแบบ 3D
ครับ
อือหือ
นะฮะก็สำหรับคนไทยเนี่ยคนที่ให้เสียงเนี่ยก็ได้น้องเต้ยจรินพรมาให้เสียง
อืม
อ
อืม
คู่กับอเล็กซานเดล
ืม
ครับ
ชอบมากเลยน้องอเล็กซ์เนี่ย
นอเหรอฮะแล้วน้องเต้ยไม่ชอบอ่ะ
ชอบชอบชอบ น้องเต้ยก็น่ารัก
น้องเต้ย
อืม
อืม
น้องเต้ยน่ารักมาก
ครับ
ค่ะ
ก็มาดูกันนิดนึง
อ่ะหนีตามกาลิเลโอใช่ไหม
นะครับ เมื่อกี้ที่เราบอกแดนนี่เดวิโตรับบทเป็นให้เสียงตัวนำใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
เอ็ดแฮมส์พูดถึง Hangover เมื่อกี้ไป
อืม
ก็มาให้เสียงเหมือนกันเป็นอวันเลอร์นะครับแล้วก็แซ็กซ์เอฟรอน
ค่ะ อืม
รับบทเป็นเท็ดเด็กหนุ่มที่ไปตามหาโลรักซ์และสุดท้ายเทเลอร์สวิฟต์
อืม ค่ะ
ให้เสียงแอชลีย์สาวน้อยในฝันของดรซุสนั่นเอง
อืมอืม ค่ะนะคะก็
ใช่ครับนะก็
นะครับ
ไปชมกันนะคะในโรงภาพยนตร์สำหรับหนังที่เราพอสังเขปกับการเล่าเรื่องย่อแล้วก็เบื้องหลังอะไรต่างๆนานากันนะคะ
ใช่ครับนะเอาละครับ
เอ๊ะเราต้องทวนคำถามเนี่ยเรายังไม่ได้ให้คำถามเลย
เรายังไม่ได้ให้คำถามแจกบัตรเลย
เออไม่ใช่ทวน
ครับ
แจกบัตรเลย
ค่ะ
อ่ะพี่แก้วครับเชิญเลยครับถามว่าอะไรดีครับพี่
ถามนะว่าจะเกี่ยวกับภาพยนตร์ที่เข้าสัปดาห์นี้ดีไหม
อ่า ใช่แล้ว
นะฮะ
เมื่อกี้เราพูดไปถึง
ค่ะ
Hunger Games
ค่ะ
นะครับถามง่ายๆเลย
ว่าภาพยนตร์เรื่อง407นะครับเอาไม่ใช่
<laughs> เราถามไปแล้วไง407เมื่อสัปดาห์ที่แล้วใช่ไหม
เออแหม
อยากถามว่าเจนนิเฟอร์ลอเรนซ์นะครับ
Hunger Games ครับ
เล่นเรื่อง X-Men ใช่ไหม
อือฮึ
ค่ะ
เมื่อปีที่แล้วเนี่ย
อืม
รับบทเป็นใครใน X-Men
โอ้
เราพูดไปแล้ว
โอ้
อ่า
เวลาที่เขาแตะตัวปุ๊บ
ชื่อไหนก็ได้ชื่อไหนก็ได้นะคะเออ
ชื่อไหนก็ได้เดี๋ยวบอกความสามารถของตัว
อ่า
มนุษย์กลายพันธุ์ตัวนี้หน่อย
เปลี่ยนเปลี่ยนตัวเอง
เปลี่ยนตัวเปลี่ยนเป็นคนอื่นได้ลอกเลียนแบบ
อ่า ใช่
ก๊อปปี้คนอื่นได้นั่นเองนะครับ
ได้อืม
ใช่ครับตัวสีน้ำเงินน่ะ
ก็ สำหรับท่านที่ตอบถูกนะฮะ SMS มาตอบได้เลยนะครับที่
ครับ
4689663 นะครับก็รับไปเลยครับตั๋วชมภาพยนตร์เรื่องไหนก็ได้รอบไหนก็ได้ในเครือ Major Cineplex แล้วก็ EGV ทุกสาขาทั่วประเทศไทยนะครับหนึ่งท่านได้2ที่นั่ง5รางวัลครับนะฮะ
อืม
ครับ
ค่ะ
เอาละครับช่วงนี้เบรกกันก่อนครู่หนึ่งครับช่วงหน้ามาอยู่กันต่อกับ Movie Intrend ครับ